สวัสดีครับ ทุกลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเฮามาหาย่างเลาะนะครับ อยู่บริเวณสวนเฮานะพี่น้อง ยามกลางค่ำกลางคืนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้นะครับเฮากะนี่ครับ อยู่บริเวณคลองนะครับ หน้าบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มีหลอดไฟอันครับ UFO นะครับพี่น้อง เสาจำเป็นนะครับ เอามาใช้งานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหางบใส่เสาเหล็กหน้าสองอยู่นะครับ 6 เมตร อันนี้ก็ไว้จำเป็นนะครับ คือเป็นไฟที่ว่าผมสั่งมานะครับ ไว้ถ้าติดกลางสวนเลยนะครับ ถนนกลางสวนนะครับ ประมาณ 4 ถึง 5 หลอดแล้วพี่น้อง ก็คือมันจะได้แสงส่องสว่างนะครับ จากนี่แหละครับ หน้าสวนไปฮอดหลังสวนนะครับ เป็นถนนนะพี่น้องนะ เป็นถนน ตอนนี้ก็บ่ทันได้ติดตั้งหรอกครับ บ่ทันได้เฮ็ดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเสาจำเป็นนะครับ อันนี้เสานะครับ เสาไม้ราคาแพงนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือเป็นเสาโบราณนะครับ ของโบราณ เสาไม้ราคาแพงนะครับ นี่ครับ เห็ดก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ เกิดเห็ดเกิดราพร้อมนะครับ <laughs> เสาจำเป็นหน้าสองนะครับ นี่ก็มีการติดนะครับ UFO นะครับ แบบสวยงามนะครับ ใครๆก็ติดตั้งเองได้นะครับ พี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นห้าหลอดนะ ห้าหลอดนะครับ หลอดละประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ พี่น้อง ก็เอามาใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีสวนเกษตรนะครับ แบบมันมืดนะครับ เฮากะสั่งมานะครับ ติดตั้งโดยให้มันสูงทั้งนะครับ จัก 6 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้ส่องสว่างไกลๆนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ผมกะใส่อันนี้คือ 2 เมตรส่ำนั้นแหละครับพี่น้อง ก็พอได้แก้ขัดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเก็บบรรยากาศอยู่นะครับ ยามคืนนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนเกษตรนะครับ ยามกลางค่ำกลางคืนนะครับ นี่ก็หม่องประจำนะครับ หม่องตกเบ็ดเฮานะครับ หม่องนี้ บ่แน่อาจสิเฮ็ดเป็นระเบียงนะครับ หม่องนั่งเล่นนะครับ เมื่อวานอยู่ใกล้กระท่อมนาดีนะครับ คนย่างมาปุ๊บก็สิได้นั่ง ก็คือเฮ็ดเป็นซานนะครับ ซานเรียบแล้วก็ยื่นออกไปทางน้ำนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บางหันนี่ก็ฝนได้ตกลงมาแล้วนะครับ บางหันนี่นะครับ นี่ก็หม่องเฮานั่งตกเบ็ดกันเล่นนะครับ โอ้ย ฮอยปลากินเบ็ดนะครับ บางหันนี่ แต่ว่ามันต้องได้นั่งเฝ้านะครับ เดี๋ยวสิเอาเหยื่อมาใส่ใหม่นะครับ นี่ครับ บางหันก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ บ่มีเวียกก็เลยนี่แหละ หาย่างตกเบ็ดเล่น ได้พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนะครับ บริเวณข้างนี่แหละ ข้างคลอง อันนี้ก็มื้ออื่นก็สิได้ตัดหญ้าอีกนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดซานหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมีพื้นที่นะครับ ย่างลงไปเล่นนะครับ พุ้นละ ฮอดพุ้นละ โดยการเฮาใส่เสาไม้นะครับ ตีเป๊กจักสามเสาก็ได้นะครับ ให้มันได้พื้นที่กว้างๆจักหน่อย พอได้นั่งเล่นนะครับ เฮ็ดพอได้นั่งเล่น เฮาก็เอาพวกแผ่นเรียบนะครับ แผ่นละ 500-600 บาทนะครับ มาปู ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเฮ็ดนะครับ ถ้านะครับ มีงบประมาณนะพี่น้อง เราคิดไว้อยู่นะครับ อยากให้มันมีหม่องนั่งนะครับ เพราะว่าซึ่งเขาเจ้ามานั่งดีดีซื่อนี่นะครับ มานั่งตกเบ็ดนะครับ ซื่อนี่ เนี่ย มานั่งดีดีนะครับ ต้นไม้ใบหญ้ายามคืนพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งนะครับ หม่องเฮา หม่องประจำเลยล่ะนี่ ถ้ามีหม่องซานหม่องนั่งนี่ผมว่านี่ว่าอย่างดีแล้วครับ นี่ก็อยากสิพาย่างเลาะนะครับ ยามคืนนะพี่น้องเด้อ ครับ ถือฉมวกพร้อมครับ เข้าป่าละเมาะไปแล้วบัดทีนี้ นี่ครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับ เห็นบ่ครับ เห็นนี่ ฮอยน้ำอยู่ใบไม้บ่ครับ นี่ ซุ่มอย่างดีนะครับ นี่มื้ออื่นนะครับ ก็สิตัดหญ้าหม่องนี้ละออก ให้มันเป็นแปลนนะครับ มันตัดแป๊บเดียวครับ หน้าฝนเราต้องพยายามตัดบ่อยๆ หรือดูๆนะครับเด้อ นี่นะครับ เนี่ย แต่ว่าตัด ถ้าเราได้ตัดดูๆแล้วครับ ตัดง่ายคือหยังนี่ครับ กับสิได้แต่งกิ่งต้นไม้นะครับ แต่งกิ่งต้นไม้ที่ว่ามันนี่แหละ มันเริ่มมันยาวแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเราได้ตัดดูเนี่ย เราตัดแก่งคราวเดียวนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าเฮานี่ เนี่ย หญ้าคา อู้ย น้ำนะครับ <laughs> น้ำค้างนะครับ นี่ หญ้าคาครับ อัศจรรย์ ขึ้นเร็วกว่าหมู่แม่นหญ้าคาเลยพี่น้อง เฮาตัดไปคราวเดียวนะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ กล้วยหอมทอง สูสิไปไสมาไสนำหมู่บ่นี่ นี่ครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ นี่ ยามคืน ต้องมาตัดหญ้าให้เขานะครับ ทั้งสองฝั่งนี่ก็ได้นะครับ ปลูกพวกยางนงยางนานะครับ นี่ ขึ้นใบเบิดแล้วนะครับ นี่ ก็จะได้มาตัดหญ้าให้เขานะครับ ต้นแดงนะครับ นี่ ยิ่งคุมยิ่งดีนะครับ ต้นนี่ให้เขาขึ้นกลางหญ้านี่แหละ ยิ่งคุมยิ่งโตดีนะครับ ต้นไม้ยืนต้นเฮา ส่วนทางนี้ก็นะครับ เป็นดงป่าหญ้าคา ในป่าผักหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นแคฝรั่งนะครับ แคฝรั่ง หมู่ให้มานะครับ มันก็ต้องแต่งกิ่งนะครับ ทุกอย่างต้องแต่งกิ่ง แต่ว่าตอนนี้เฮาทันได้แต่งนะครับ บักหอมทอง ต้นเสี้ยวนะครับ เกิดเองนะครับ ต้นเสี้ยว เดี๋ยว แม่ม เสียงกบกระโดดพี่น้อง ป๊าด หว่านควายนอนตม นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับ มีขี้ขโมยมาลักหอยเราไหม รู้สึกว่าหอยเบาบางนะครับ ต้องเบิ่งฮอยคาบก่อน ฮอยคาบบ่มีฮอยคนบ่ ต้องเดินเลาะตลอดนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันจะมีขี้ขโมยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน หอยเชอรี่นะครับ มีปลาค่อบ่ นั่น โอ้ บักหอยครับ บักหอย บักหอยก็หลายเติบนะพี่น้องเด้อ พุ่น พุ่น เต็มอยู่พุ่น มื้อนี้ฝนตกครับ จักมันหอยมันหลายผู้เดียว นี่ครับ เป็นตาเลี้ยงไว้อยู่ในบักหอยเฮา เนี่ย เป็นแพอยู่พี่น้อง มันหากินยามคืนพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ หอยเชอรี่ครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอากินเงี้ยลูก หอยเชอรี่เขาจะมากินของเน่านะครับเด้อ พวกหญ้านุ่งหญ้าเน่านะครับ หรือว่าหญ้าสดนะครับ พวกผักบวกผักบุ้งมันกินเบิดนะครับ มันจัดการเบิดแล้ว แม่เบิ่ง เนี่ย ผมปล่อยน้ำมานะครับ ให้มันซุ่ม พุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้ำถึงไหนบักหอยเชอรี่มันไปฮอดนั่นเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือลูกนะครับ ลูกของเขานะครับ นี่ นี่ครับ เป็นตาเลี้ยงไว้อยู่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ น้ำก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ ว่าท่านได้มาฝังท่ออยู่ กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยเฮานี่ โอ้ หลายคักพี่น้อง หอยเชอรี่นะครับ เพียพี่น้อง เพีย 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 อ้าว หว่านควายนอนตมอีกแล้ว กบนะครับ กบ กบธรรมชาติจริงๆ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะปล่อยน้ำมาอีกนะครับ ปล่อยน้ำให้มันสูงที่สุดนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ของสระมันจะได้สูงๆ นะครับ พื้นที่น้ำนะครับ นี่ครับ บ่หลายครับพี่น้อง บักหอยเชอรี่เบิ่งเอาโลด พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ เต็มเลยนะครับ หญ้าแฮ่งเน่ามันแฮ่งมักนะครับ พุ้นนะ นี่มันกัดกินหญ้าพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ สองตัวนั้นมันจูบกันอยู่พุ้นนะ เห็นบ่ครับ หม่องไฟผมมันนะ มันกำลังจูบกันแล้ว ผสมพันธุ์กันหรือเปล่า อย่าทำอะไรไม่ดีเด้อ นี่ครับ หอยเชอรี่นะครับ นี่ อันนี้ก็ผสมกัน เอาเด้อสู้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ครับ คือการปล่อยหอยเชอรี่ในคลองหน้าสวนเกษตรเฮานะครับ ก็ได้พ้อนี่แหละเรื่อยๆ นะครับ ติดถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เห็นบ่พี่น้อง หอยเชอรี่นะครับ คือเฮาเอาไปขายเป็นหน่วยจั่งซี้ก็ได้นะครับ โลละหลายบาทเติบนะครับ แล้วก็หรือว่าเฮาสิแกะย่างขายในหมู่บ้านหมักแซ่บๆจักหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าเฮาสิแกะหัวนะครับ ส่งร้านค้า ร้านส้มตำนะครับ ร้านตำมั่วตำซั่ว เขาเอาเบิดแหละครับพี่น้อง ถ้าว่าเป็นบักหอยนะครับ เนี่ย คือขายได้นะครับ บักหอยเชอรี่ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ตะกี้พากันฆ่ามันทิ้งแม่นบ่ เดี๋ยวนี้นะครับ บางพื้นที่เพิ่นก็คือฆ่าคือเก่าแหละพี่น้อง ผมคิดว่านะ เพราะว่ามันหลายแฮง แต่ว่าแถวบ้านผมนะครับ ฆ่าบ่ได้นะครับ มีเท่าใดบ่พอกันนะครับ สำหรับบักหอยเชอรี่นี่ คือว่าแต่เอาไปขายนี่ครับ จั่งใดก็บ่พอนะครับ เนี่ย แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ขายครับ ให้มันหลายกว่านี้ก่อน มันหลายบ่ทันพอใจนะครับ มันต้องหลายกว่านี้ บักหอยเชอรี่ให้มันเป็นแพอยู่ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง มันเต็มป่าหญ้าเบิดเลยเด้ อันนั้นนะ โอ้ ต้องเฝ้านะครับ บ่เฝ้าบ่ได้ พี่น้องพามาเบิ่งอีหยัง เบิ่งเอา กำคือมึมอยู่นะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งลูกอ๊อดมันนะ ปื๊ด มันสิบ่แพร่ได้จั่งใด เบิ่งลูกมันนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนะ นั่นนะ เบิ่งใกล้ๆครับ เนี่ย มีแต่แนวเดียวเลย นี่นะครับ เบิ่งเอาโลด มาเบิ่ง มาสะออนนำกันครับ เลี้ยงบ่ยากนะครับ บ่เคยได้ให้หัวอาหารจักเทื่อ เลี้ยงแบบตามมีตามเกิดไปเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราปรับพื้นที่แล้วก็ พื้นที่อุดมสมบูรณ์แบบเลียนแบบธรรมชาติแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องเคยเห็นสมัยแต่ก่อนบ่ครับ ห้วยหนองคลองบึงที่มันเป็นธรรมชาติ แล้วมีป่าฮกๆนะครับ นี่แหละ จั่งใดก็จั่งซั้นล่ะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เฮาเฮ็ดให้มันคล้ายคลึงธรรมชาติแบบสมัยโบราณให้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าขอบบ่อเฮาก็ยังให้มันแปนอยู่นะครับ ขอบบ่อของเราก็ต้องแปนนะครับ แต่ว่าในสระนะครับ คงความรกไว้นะครับ <laughs> บ่แม่นหยังเด้ครับ ขี้คร้านเอาหญ้าขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ดีนะครับ เพื่อว่าป้องกันขี้ขโมยนะครับ หว่านหงหว่านแห แต่ใส่เบ็ด แต่ใส่เบ็ดนั่นป้องกันบ่ได้ครับ ต้องใส่หมานะครับ <laughs> นี่นะครับ ปูนนะครับ บักหอยเชอรี่นะครับ วันที่ 2 นะครับ คลิปที่ 2 อดใจบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันหลายแฮง ผมต้องมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่ครับ มีแต่ปล่อยบ่กินจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยจั่งสิได้บริโภคดอก จั่งเฮาสิกินจั่งซี้นะครับ เฮามาไต่เอาบ่ถึง 5 นาทีนะครับพี่น้องนี่ ไต่เสร็จแล้วเฮาก็ไปแช่น้ำไว้ยามเช้า เฮาสิตำบักหุ่งหรือตำหยังเฮาก็สบายนะครับ ต้มแล้วก็แกะหัวนะครับ หว่านใส่ตำบักหุ่ง เผ็ดๆจักหน่อย บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องอยากบอกนะครับ ดึงหูออกก็บ่ออกนะครับ ถ้ามีบักหอยเชอรี่หว่านใส่ลงไปนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เวลาเฮาไปกินตำบักหุ่งเพิ่นสิมีนะครับ เมนูตำบักหุ่งใส่บักหอยนะครับ หลากหลายนะครับ เนี่ย สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาถึงคูนี่ครับ นี่ก็จะเป็นบักม่วงนะครับ ต้นไม้ต้นไหลป่าไผ่เฮายามคืนนะครับเด้อ มันก็สิเป็นอย่างที่สุดยอดมากนะครับ ฝนหัวตะตกไปว่าหันพอดีนะครับ ฝนขาดช่วงไปประมาณ 3-4 มื้อกำลังแล้งว่าสิไถฮุดนานะครับ มันนำมาให้เฮาอีกแหละ แต่ว่าโชคดีอยู่มันนำบ่แฮง พอดินเปียกนี่แหละครับพี่น้อง พอดินลายนี่แหละ นี่ ต้นไม้ต้นไหลเฮายามคืนนะครับ เขากำลังผสมผสานกันนะครับ อาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้ ทางพี้ครับ มาทางหน้าสวนมาทีนี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไดแมงนูนสูสัตว์ตกไม้เรียบไป เหลือแต่ใบวะ เหลือแต่กลางพี่น้องเบิ่งเอาโลด แมงอีนูนสัตว์เรียบนะครับ ทองอุไร ปลูกทองอุไร เหลือแต่กลางอีกละ โอ้ นะครับ บักหอยนะครับ ฝั่งทางนี้มีหอยขี้ขโมยบ่ ฝั่งถนนบ่ทันมีรั้วนะครับ พุ้นน่ะ แม่นหอยลูกบักใหญ่เลยลูกนี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับ แม่พันธุ์มันอย่างคักเลยแหละตัวนั้น เห็นบ่ครับ นั่นน่ะ ลอยงุ่มๆ อยู่นะครับ นี่ ปื๊ด บักใหญ่เลยครับ เบิ่ง อันน่ะ เห็นบ่ครับนั่นน่ะ ใหญ่คัก ส่ำกำปั้นเฮาน่ะพี่น้อง แม่บักใหญ่เลยลอย อยู่ทางหมู่นี่ก็เต็มเลยนะครับนี่ เต็มเลย เต็มเลยนะครับ เป็นป่าหญ้าเฮาก็เพิ่มนะครับ เพิ่มน้ำให้มันสูงขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มพื้นที่ของน้ำให้มันกว้างขึ้นนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็พอมีอยู่คือกันครับพี่น้อง พอมีอยู่ เพีย เพีย กองกันจึมกึมอยู่เพียพี่น้อง มีแต่แนวเดียว นี่นะ ดำๆ นั่นบ่แม่นอีหยังเด้อครับ บ่แม่นขี้ถ่านเด้ หอยเชอรี่ นี่นะครับ เบิ่ง นำบริเวณขอบบ่อนะครับ เต็มเลย พี่น้อง นี่ มันจะอยู่ขอบบ่อสุดๆ เลยนะครับ เลาะผิวดินเฮาเนี่ยครับ เพีย นะครับ หอยเชอรี่ เพีย เต็มเป็นพัน เป็นพืดไปเลยนะครับ พี่ เต็มอยู่พี่น้อง ปลาดุกมันไปทางใดเบิดปลาดุก นี่ น้ำมันหนุนขึ้นมาฮอดพี้แล้วครับ เพราะว่าผมพยายามหนุนน้ำให้มันขึ้นมาฮอดรากไผ่นะครับ เพราะเพื่อว่ามันจะได้ กินน้ำนะครับ หนุนน้ำขึ้นมาสูงที่สุด เบิ่งไผ่กอนี่พี่น้อง ใหญ่แฮง มีหรือเปล่าฝั่งนี้ มีอะไรให้ดูไหม มีหอยเชอรี่เหมือนเดิมครับ คุณลอยอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เลาะบรรยากาศยามกลางคืน อยู่สวนเกษตรเฮานะครับ เสียงหยัง เสียงน้ำ อ๋อ เสียงปลานะครับ คุณครับ มีแต่หอยเชอรี่ครับ เต็มเลย เต็มคลองเลยครับ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าสวนนะครับเด้อ ข้างในก็เป็นสวนเฮา เป็นครับ มีไฟส่องสว่าง สวยงามนะครับ แต่ว่าก็บ่พอดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ติดตั้งซื่อๆนะครับ ไฟก็มีอยู่ แต่ก็บ่หลายหลอดปานใดดอก เฮาก็สิค่อยๆนะครับ สะสมหลอดไฟใส่สวนเฮาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มีแต่โซลาร์เซลล์ทั้งนั้นนะครับ โซลาร์เซลล์ที่ว่า พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เสียงกบเสียงเขียดครับ กระโดดน้ำจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำอยู่นะครับ อันนี้ก็ทางเข้าสวนเฮาเด้อพี่น้อง กำลัง นี่ละ ไผ่กำลัง สูงครับ เป็นบางต้นบางกอ สูงต่ำบ่ท่อกันนะครับ นี่ ฝั่งหนึ่งสูง ฝั่งหนึ่งเตี้ยอยู่ นี่ครับ นี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ใส่เสาเหล็กนะครับ 3 เมตร มันก็ถือว่าเตี้ยอยู่นะครับพี่น้อง พยุงขึ้นท่วมแล้ว ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ท่วมเบิดแล้ว กบอีกแล้ว นี่ก็เป็นคลองอีกส่วนหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ต้นหูเสือนะครับ กินกับลาบกับก้อย ยามกลางคืนนะครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง การตอนกลางคืนนะครับ กะ บ่มืดปานใด เพราะว่ามีโซลาร์เซลล์นะครับ ในการ ส่องสว่างนะครับ ผู้ใดไปผู้ใดมา เฮาก็สิเหลียวเห็นหน้าเห็นตานะครับ ส่วนหมาเฮาก็ปล่อยเลยนะครับ มีผู้ใดมาเฮาก็จะได้นะครับ ให้หมาเห่าหมาหอนไปนะครับ นี่นะครับพี่น้อง บริเวณสวนเฮา กะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศยามคืนนะครับ อยากให้พี่น้องเฮาเห็นยามคืนนำนะครับ เพราะว่าหลายๆคลิปก็เบิ่งแต่ยามเว็นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็นี่ครับ ถ่ายยามคืนให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่แหละ บรรยากาศยามกลางคืนนะครับ ก็เปิดไฟทิ้งไว้จั่งซี้แหละครับพี่น้อง แล้วเฮาก็นอนอยู่บนบ้านนะครับ บนบ้าน นี่ครับ เป็นต้นไม้เริ่มสิทึบแล้วนะครับ ตอนเฮาเฮ็ดทีแรกมันบ่ทึบเด้อครับ มันโล่งเลยนะครับ คนมองเข้ามานะครับ เห็นเฮาเบิดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มสิทึบแล้วนะครับ ทึบเป็นชั้นๆนะครับ ต้นบักกล้วย ต้นอิหยังก็เต็มเลยนะครับ ดอกหมอกดอกไม้นะครับ นี่ก็เริ่มทึบแล้วนะครับ เริ่มทึบแล้ว เริ่มทึบไปเรื่อยๆ ต่อไปก็สิเป็นฮกไปเลยนะครับ <laughs> รกไปเลยแหละ นี่ ว่ามันทึบดอกบัดทีนี้ เบิ่งบ่ได้เลยแหละบัดทีนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาย่างอ้อมสวนนะครับ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนะครับ ทั่วทีปทั่วแดนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ